สวัสดีค่ะ JK โน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน นะคะ มาแนะนำเป็นที่เปล่าพร้อมบ้านนะคะ100ตารางวา 2ห้องนอน 1ห้องน้ำนะคะ ราคานะคะ 2.5 ล้านบาทนะคะ ต่อรองได้ ใกล้อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ ติดถนนทางเข้าสนามกอล์ฟคันทรีคลับนะคะ ใกล้เซเว่นนะคะ ถนนเข้าออกก็สะดวก อากาศก็ดี บรรยากาศคือรอบๆโอเคนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงานะคะ ใครสนใจก็สามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ที่พัทยานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ดิน 100 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกับ JK โน ได้ในคลิปใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ